สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งค่ะกับรายการชุมชนวิชาการช่วงห้องสมุดวาไรตี้และดิฉันขวัญขวัญนภาปานสวัสดิ์ค่ะ
ค่ะ และดีเจซีซ่ารัตนายามาเจริญนะคะ วันนี้นะคะพบกับเราสองคนรับรองว่าท่านผู้ฟังจะได้รับเรื่องราวดีๆอย่างแน่นอนค่ะ อย่างช่วงแรกของรายการกับช่วงสัปดาห์นี้มีอะไร เรามีอะไรมานำเสนอคะน้องขวัญ
อ่าเดือนนี้นะคะก็จะเป็นเดือนแห่งความรักซึ่งเป็นเดือนกุมภาพันธ์ใช่ไหมคะในเมื่อเราเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักแล้วก็เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของความรักกันนิดหน่อยนะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าความรักที่เราจะพูดถึงในวันนี้เป็นความรักของพ่อแม่นะคะ ที่มีให้กับลูกของตัวเองนั่นเองนะคะ
ถูกต้องแล้วละค่ะ
คนที่มีลูกนะ ต้องฟังอย่างแน่นอนเลยนะคะ
นะ ใช่ค่ะและน่าจะเข้าใจและสามารถนำไปปฏิบัติใช้ได้นะคะโดยเรื่องนี้ค่ะได้หยิบยกเอามาจากหนังสือแม่และเด็กนะคะเป็นเรื่องของการฝึกลูกให้เป็นคนดีมีอนาคตค่ะโค้ชฝึกลูกให้เป็นคนดีมีอนาคตมีอะไรบ้างนะคะคือตลอดระยะเวลาที่ช่วงนี้ที่เราฮิตๆกันมากเลยก็คือเรื่องของการที่โค้ชใช่ไหมคะไลฟ์โค้ชบ้างอย่างอ่ะอย่างนู้นอย่างนี้บ้างมีการแนะนำบ้างนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเชี่ยวชาญเนี่ยเราก็สามารถโค้ชให้กับคนอื่นๆได้ค่ะดังนั้นนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ควรจะฝึกตนเองนะคะตั้งแต่รู้ว่าจะกำลังจะมีลูกค่ะเพื่อที่จะโค้ชลูกนะคะไปให้เป็นคนดีมีอนาคตต่อไปนั่นเองค่ะ
อันนี้นะคะก็คือพ่อแม่เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับลูกนะคะถือว่าเป็นครูคนแรกของลูกเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
ไม่มีใครสอนลูกเราได้ดีเท่ากับคนเป็นพ่อเป็นแม่นะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่ามีวิธีการยังไงบ้างค่ะ
ถูกต้องแล้วละค่ะ อืม วิธีนะคะก็คือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วก็ยกระดับตัวเองนะคะให้เป็นคุณพ่อคุณแม่ตัวอย่างค่ะถึงดิฉันนะคะจะไม่เคยมีลูกนะคะแต่ว่าก็เข้าใจนะคะว่าถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะลูกแล้วก็คนรอบๆข้างลูกนะคะก็จะเป็นคนดีต่อไปในอนาคตค่ะคุยให้รู้ให้เข้าใจค่ะว่าคุณพ่อคุณแม่กำลังจะทำอะไรนะคะแต่ก็อย่าขู่เข็ญค่ะแล้วก็อย่าไปบังคับลูกนะคะ ปล่อยให้ทุกอย่างไปเป็นไปตามธรรมชาติค่ะที่สำคัญนะคะอย่าให้งานซ้ำซากจำเจจนลูกเบื่อนะคะควรทำทุกเรื่องให้มีความบันเทิงค่ะจนดูคล้ายกับเป็นการพักผ่อนจะทำให้ลูกดู enjoy กับการทำงานนะคะ
อันนี้นะคะสำหรับคนที่มีลูกนะคะ คนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยค่ะจะต้องเอ่ออะไรนะเขาเรียกว่าจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติของเด็กในแต่ละวัยด้วยนะคะว่าในช่วงวัยนี้เราจะสอนอะไรนะคะช่วงวัยต่อไปเราควรจะสอนแบบไหนดีนะคะ
ถูกต้องแล้วละค่ะ ค่ะ
ซึ่งใน เรื่องนี้นะคะ เขาบอกว่ามันมีวิธีฝึกนะคะ อยู่ ห้า ข้อนะคะที่เราสามารถนำไปลองใช้หรือว่านำไปลองปรับปรุงได้นะคะ
อืม ค่ะเป็นไลฟ์โคชให้กับพ่อแม่มือใหม่นะคะ ที่จะ จะสามารถสอนลูกได้ค่ะ
ค่ะ อย่างข้อแรกเลยนะคะ เขาบอกว่าฝึกให้ลูกอยู่ในสถานที่ที่มีอากาศดีทั้งในร่มและกลางแจ้ง อันนี้ถือว่าสำคัญมากเลยนะคะ หมายถึงว่าบรรยากาศรอบๆอากาศนะคะ อากาศตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเย็นนะคะ เราควรที่จะให้เด็กเล็กๆนะคะตั้งแต่
อืม
สองสาม ขวบขึ้นไปเนี่ย อยู่ในที่ที่อากาศที่บริสุทธิ์นะคะ ไม่ควรที่จะอยู่ในสิ่งแวดล้อมหรือว่าอากาศที่มันเป็นพิษนะคะ เพราะว่ามันจะทำลายสุขภาพของเด็กด้วยนะคะ
อา
ยิ่งเด็กเล็กๆเนี่ยเราต้องระวังมากนะคะ
ค่ะ อันนี้เป็นข้อคิดเห็นของคุณแม่มือ ของคุณแม่นะคะ ของคุณแม่รัตนานั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ ในข้อแรกไปแล้วนะคะ ส่วนข้อที่สองค่ะ เขาบอกว่าเราควรที่จะฝึกให้ลูกมีอารมณ์ดีอยู่ตลอดเวลานะคะ อย่าทำอะไรที่มีความสุขเกินเหตุ แล้วก็ความทุกข์เกินเหตุนั่นเองนะคะ เราพยายามที่จะทำทุกอย่างให้เด็กมีความสุข
อารมณ์ดีตลอดเวลานี้เป็นยังไงบ้างคะ
นะคะ
ห้า นาทีหัวเราะ ห้านาทีร้องไห้หรือเปล่าคะ?
อัน อันนั้นก็ไม่ใช่นะคะ เราควรที่จะอาจจะมีกิจกรรมต่างๆนะคะ ที่ทำให้เด็กมีความสุขหรือว่าผ่อนคลายเนี่ยค่ะ แต่ก็ไม่ใช่แบบเกินเลยนะคะหรือไม่ควรที่จะทำอะไรที่มันเป็นทุกข์กับเด็กๆ
อืมค่ะ
ที่ทำให้เด็กๆเนี่ยรู้สึกกังวลหรือว่าหวาดกลัวนะคะ
อ๋อ ต่อไปก็อาจจะเป็นปมในใจเด็กขึ้นมาได้นะคะ ทำให้เกิดความหวาดกลัวเมื่อตอนโตขึ้นนะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
แล้ว
ข้อที่สามค่ะ ยังมีอีกนะคะ เขาบอกว่าฝึกให้ลูกของเรานะคะ รับประทานอาหารให้ตรงเวลานะคะ ทานเฉพาะอาหารที่ดีมีประโยชน์ หลีกเลี่ยงอาหารที่มีโทษ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของ เอ่อ โภชนาการของเด็กๆนะคะ
ใช่ค่ะ แล้ว อะ การทานอาหารที่ดีและมีประโยชน์เนี่ยค่ะ ก็จะช่วยในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ แล้วมีอะไรบ้างคะ มี พี่ซีมีตัวอย่างแนะนำบ้างไหมเอ่ย?
ก็คือ เอ่อ เอาง่ายๆเลยนะคะ ทานให้ครบห้าหมู่นะคะ
อืม
อาจจะมีการดื่มนมวันละหนึ่งแก้วนะคะ หลีกเลี่ยงพวกอาหาร อ่า อะไรนะ ขนมขบเคี้ยว ซองละห้าบาท
ค่ะ
สิบบาทนะคะ อันนี้มันถือว่าไม่มีประโยชน์นะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงพวกน้ำหวาน แล้วก็ขนมที่มีรสชาติหวานนะคะ อันนี้
อืม
มันจะเป็นข้อเสียสำหรับเด็กๆนะคะ
โอ้
อ่ะ
ยอดเยี่ยมมากเลยล่ะค่ะ
นอกจากอาหารแล้วยังมีอะไรอีกบ้างคะน้องขวัญ
อ่า นอกจากอาหารแล้วนะคะ การออกกำลังกายก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ ควรจัดให้มีเวลาว่างนะคะ เพื่อการขี่รถเล่นบ้าง หรือว่าเล่นของเล่นในบ้านบ้างนะคะ หรือว่านอกบ้านบ้างนะคะ นอกจากสุขภาพที่ดีแล้วนะคะ ก็จะ เอ่อ อ นอกจากอากาศที่ดีแล้วการออกกำลังกายก็ มีส่วนอย่างมากนะคะ
อันนี้นะคะ จากประสบการณ์เนาะ เราก็ให้ลูกเนี่ยเล่นกลางแจ้งแบบอิสระเลยนะคะ
อืม
อาจจะพาไปเล่นที่สวนสาธารณะบ้าง ให้เขาได้ปีนป่ายเล่นสไลเดอร์ วิ่งจับเล่นกับเพื่อนๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาค่ะ
เนาะ แต่ว่ามันต้องมีการกำหนดเวลาชัดเจนเนาะว่าเล่นได้ประมาณไหน เล่นได้กี่ชั่วโมง เล่นได้กี่นาที อย่างเงี้ยค่ะ
แบบนี้จะเป็นการส่งเสริมยังไงบ้างคะ
อันนี้เราจะส่งเสริมให้เขามีอิสระในการเล่นนะคะเขาจะคิดเองว่า
อืม
เอ่อ อันนี้เล่นได้ขนาดไหน ควรจะเล่นยังไง เขาจะเรียนรู้เองนะคะ
ยอดเยี่ยมมากเลยล่ะค่ะ นี่สิคะคนเป็นแม่นะคะ ความรักที่มีให้ลูกไม่เคยเสื่อมถอยเลยค่ะ อา ข้อสุดท้ายนะคะสำหรับวิธีฝึกลูกนะคะให้ยึดตามหลักนะคะ ก็คือมี เอ่อ ข้อที่ ห้า นี่เองค่ะ ก็คือมีเด็กไม่น้อยเลยนะคะที่ถ่ายอุจจาระไม่เป็นเวลานะคะ ก็คือเราฝึกเด็กนะคะให้คุ้นชินกับการเข้าห้องน้ำให้เป็นเวลาค่ะ
อันนี้ก็สำคัญนะคะ คือเด็กแต่ละคนหรือว่าแต่ละวัยเนี่ยค่ะ เรื่องการเข้าห้องน้ำปัสสาวะอุจจาระเนี่ย แต่ละคนเขาจะมีความพร้อมไม่เหมือนกันนะคะ
อืม
บางคนเนี่ยก็จะพร้อมเร็วหน่อยนะคะ เข้าห้องน้ำเป็น และบางคนก็อาจจะช้าหน่อย อันนี้คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องกังวลนะคะ เราสามารถที่จะฝึกเขาไปเรื่อยๆได้ แต่ว่าเราไม่ควรที่จะไปกดดันเขานะคะ สมมุติว่าครั้งนี้เขายังทำไม่ได้ เราก็บอกเขาโอเค ไม่ ไม่เป็นไร ครั้งหน้าเราจะพยายามกันใหม่นะคะ ซึ่งจะทำให้เด็กเนี่ยจะเรียนรู้นะคะ แต่ถ้าเราเป็นการบังคับเนี่ยค่ะ เขาก็จะ อ่า รู้สึกว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยมันไม่โอเคแล้วนะคะ เราจะค่อยๆฝึก ถือว่าให้เป็นคนใจเย็นๆนะคะ เวลาฝึกเด็กๆนะคะ อ่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ห้าวิธีนี้คิดว่าน่าจะไม่ยากใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่แล้วล่ะค่ะ แต่ว่ามีขั้นตอนต่อจากนั้นอีกนะคะพี่ซีคะ
อ่า
นอกจากห้า ข้อที่ต้องยึดปฏิบัติแล้วนะคะ ก็มีการสอนและการฝึกลูกให้มีระเบียบวินัยนะคะ อย่างเช่นนอนเป็นเวลา ตื่นเป็นเวลา และเมื่อตื่นแล้วก็รู้จักเก็บที่นอน ที่ ที่นอน <chuckles> ที่นอนหมอนมุ้งนะคะ
ที่นอน
ให้เป็น ให้เป็นระเบียบด้วยนะคะ รวมทั้งการเข้าห้องน้ำเหมือนที่พี่ พี่ซีบอกไปเมื่อกี้นะคะ การมองโลกในแง่ดีค่ะ ถ้าเด็กมองโลกในแง่ดีแล้วนะคะ ชีวิตรอบตัวเขาก็จะดีไปด้วยค่ะ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ ถ้าเราคิดบวกแล้วเราก็จะมีความสุข
อ่า ถ้า ถ้าพ่อแม่เลี้ยงลูกด้วยการคิดบวก มองโลกในแง่ดีนะคะ ลูกของเราก็จะเป็นแบบที่เราสั่งสอน
ใช่ค่ะ
นะคะ
เด็กจะโตขึ้นไป เอ่อ ทั้งมีทั้ง อี คิว และ ไอ คิว ที่ดีนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
แล้วก็สอนให้รู้จักสำนึกรู้ผิดชอบชั่วดีนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะคะสำหรับสังคมเราในปัจจุบันนะคะ
อันนี้ ใช่ค่ะ นี่เราต้องบอกนะคะว่า อันนี้ทำแล้วมันไม่ดี ไม่ดียังไงนะคะ
ใช่ค่ะ เด็กเดี๋ยวนี้ต้องการเหตุผลนะคะ
อ่า
เราไม่
ใช่ เราต้องอธิบายเหตุผลให้เขาชัดเจน
ใช่แล้วล่ะค่ะ เพราะเขาจะถามเสมอนะคะว่าทำไมถึงทำไม่ได้
นะคะ
เอ่อ ทำแล้วทำไมทำไม่ได้ อย่างนี้นะคะ
ใช่ค่ะ แนะนำนะคะว่าการพูดเหตุผลให้เด็กฟังนะคะ ให้พูดความจริงนะคะ ถึงแม้ว่าวันนี้เขาอาจจะยังไม่เข้าใจแต่ว่า สักวันหนึ่งเขาจะเข้าใจอย่างแน่นอน แต่ถ้าเราเริ่มต้นด้วยการใช้เหตุผลที่มันโกหก
ใช่ค่ะ
นะคะเด็กก็จะจดจำไปนะคะ
ใช่
อ่า
อ่าแล้วก็สอนให้รู้จักอยู่อย่างพอเพียงนะคะไม่ฟุ้งเฟ้อไม่ทำอะไรที่ทำให้มีมีปัญหาตามมาค่ะแล้วก็ให้รู้จักอุตสาหะภาคเพียรนั่นเองค่ะเพื่อเป็นประโยชน์กับเขาในอนาคตด้วยนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าเราเห็นลูกกำลังจะทำอะไรที่สำคัญนะคะ เรานะคะในการเป็นหน้าที่ของพ่อแม่นะคะ ก็คือว่าเราควรที่จะให้กำลังใจนะคะ หรือถ้าลูกผิดหวังเราก็คอยปลอบใจคอยอยู่ข้างๆนะคะเพราะว่า
ถูกต้องค่ะ
เอ่อในความเป็นจริงเนี่ยค่ะ เด็กก็สามารถที่จะเผชิญได้ทั้งความดีใจแล้วก็เสียใจนะคะ
ให้เขาเรียนรู้เรื่องความ ผิดหวังเสียใจแล้วก็เรื่องเรียนรู้เรื่องความสุขสมหวังนะคะไปด้วยกันแต่เราในฐานะที่เป็นพ่อแม่นะคะเราก็ควรจะยืนดูแล้วก็ให้กำลังใจอยู่ห่างๆให้คำแนะนำและคอยปรึกษาอยู่ใกล้ๆนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ก็ถือว่าเรื่องราวในวันนี้นะคะ เป็นเทคนิคที่คนเป็นพ่อแม่เนี่ยค่ะ สามารถเป็นโค้ชฝึกให้ลูกเนี่ยเป็นเด็กดีได้นะคะ คือเราไม่ต้องไปจ้าง
โค้ชมืออาชีพอันไหน
เออโค้ชมืออาชีพหรือนัก นักพัฒนาการอะไรต่างๆ ถ้าลูกเราปกติดีนะคะ เราสามารถที่จะฝึก ด้วยตนเองได้นะคะ เพียงแค่ให้เรามีเวลาที่มีคุณภาพกับลูกนะคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องแล้วแล้วค่ะ
อันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ครอบครัวที่เป็นแม่ full time หรือว่าพ่อแม่ทำงานนอกบ้านนะคะ ขอแค่มีเวลาบางเวลาที่มีคุณภาพให้กับลูก เราก็สามารถที่จะสอนลูกๆของเราได้นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
ค่ะ และข้อมูลในวันนี้เอามาจากไหนนะคะน้องฝัน
อาย้ำอีกครั้งนะคะข้อมูลวันนี้เอามาจากนิตยสารแม่และเด็กนะคะฉบับเดือนกันยายนถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะอยู่ชั้นสี่ค่ะสามารถหาอ่านได้นะคะที่ห้องสมุดคุณหญิงหลงแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ และถ้าอยากอ่านคอลัมน์อื่นๆก็สามารถลองไปเปิดอ่านได้นะคะ อ่ะเป็นยังไงบ้างคะกับช่วงแรกของรายการนะคะ
ค่ะ
คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับหลายๆครอบครัว
ถูกต้องแล้วแล้วค่ะเราตั้งใจคัดสรรมาเพื่อที่จะให้เหมาะสมกับเดือนแห่งความรักนะคะก็คือเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ
นะคะ
มอเพื่อมวลชนตอน หอสมุดคุณหญิงหลงอรรถกระวีสุนทร
โลกการเรียนรู้ที่กว้างใหญ่ ก้าวไกลสู่การศึกษาตลอดชีวิต หอสมุดคุณหญิงหลง อรรถกรวีสุนทร มอ.หาดใหญ่ สนับสนุนการเรียนรู้ของทุกคน ด้วยบริการให้ยืมหนังสือ วิทยานิพนธ์ สาระนิพนธ์ วารสาร โสตทัศนวัสดุ บริการจองหนังสือ บริการเพื่อนช่วยหาหนังสือ บริการขอเลขมาตรฐานสากลประจำหนังสือ หรือ ไอ เอส บี เอ็น และบริการยืมระหว่างห้องสมุด ให้บริการในช่วงเวลาปกติในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ แปดโมงครึ่งถึงสี่ทุ่มครึ่ง และวันเสาร์ เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง แปด สอง สาม ห้า สอง
ร่วมบริการวิชาการ สารงานมวลชน โดยสถานีวิทยุมอหาดใหญ่ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปด เมกะเฮิรตซ์ เชื่อมโลกกับชุมชน เชื่อมคนกับสิ่งแวดล้อม
อ่าช่วงที่สองของรายการก็คือสัปดาห์นี้มีอะไรเรามีหนังสือมาแนะนำนะคะเอ่อหนังสือเล่มนี้นะคะมีชื่อว่า Beautiful for All Season นั่นเองค่ะซึ่งนะคะเหมาะกับท่านผู้หญิงหลายๆคนเลยนะคะเอ่อหนังสือเล่มนี้เขาจะบอกว่า เอ่อเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามนะคะก็คือการพัฒนาเสน่ห์ตัวเอง
อืม
นั่นเองนะคะซึ่งจะสอนให้ผู้หญิงทุกคนค่ะดูแลตัวเองนะคะหนังสือเล่มนี้จะมีกลเม็ดเคล็ดลับต่างๆนะคะเป็นอ่าเป็นหนังสือเล่มที่อ่านแล้วเข้าใจง่าย
อือฮึ
นะคะเอ่อตั้งแต่เรื่องพื้นๆเลยนะคะตั้งแต่เรื่องของการแต่งหน้าการเลือกรองพื้นการเลือกเครื่องสำอางต่างๆนะคะก็ถ้าสนใจหนังสือเล่มนี้ก็สามารถไปหาอ่านได้ที่ชั้นห้าของหอสมุดนั่นเองนะคะกับหนังสือที่มีชื่อว่า Beautiful for All Season นั่นเองค่ะ
บางคนอาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมเราจะต้องแต่งสวยแต่งตัวดีไปเพื่อใครนะคะ ขอบอกไว้เลยนะคะว่าหากไม่ใช่เพื่อใครหรือเพื่อคนอื่นนะคะ ก็เพื่อตัวเราเองนะคะ เพราะว่าถ้าเรารักตัวเองแล้วนะคะ เราก็จะรักคนอื่นด้วยเหมือนกันค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะค่ะและช่วงสุดท้ายของรายการนะคะกับข่าวประชาสัมพันธ์วันนี้เรามีข่าวประชาสัมพันธ์อะไรมาฝากบ้างคะ
มีเยอะแยะเลยค่ะวันนี้ข่าวประชาสัมพันธ์ของเรานะคะ จากห้องสมุดคุณหญิงลง ก็คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่แล้วนะคะ เดือนมกราคมนะคะ ผู้ใช้บริการทุกท่านนะคะ ขอให้สแกนบัตรสมาชิกตรงทางออกของหอสมุดด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าหอสมุดนะคะ จะได้นำข้อมูล การเข้าออกของท่านนะคะ ไปใช้บริการบริหารจัดการทรัพยากรและก็บริหารการจัดการสถานที่อื่นๆด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ขอนำเสนอนะคะ แอปเดียวจบค่ะ แอปพลิเคชัน ALIS OPAC นะคะ เข้าใช้ยืมหรือยืมต่อได้ทั้ง iOS และ Android นะคะ ALIS OPAC ก็คือระบบห้องสมุดอัตโนมัตินะคะ ที่ใช้งานผ่านมือถือได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการยืมต่อการจองการแก้ไขข้อมูลส่วนตัว การใช้ออกบัตรบาร์โค้ดนะคะ เข้าห้องสมุดก็ได้ค่ะ ผ่านอุปกรณ์พกพาแอปพลิเคชันนี้ได้เลยนะคะ สามารถดาวน์โหลดนะคะ ได้ที่ iOS และ App Store แล้วก็ Play Store ค่ะ
Google อืม
มีอีกบริการหนึ่งนะคะ ก็คือบริการคุณขอมาเราจัดให้ค่ะ เป็นบริการที่ต้องหยิบตัวเล่มนะคะ จากชั้นหนังสือตามคำขอของอาจารย์ บุคลากร นักศึกษา มอ และสมาชิกนะคะ บุคคลประเภทยืมได้ค่ะ ที่ส่งคำขอผ่านแบบฟอร์มนะคะ ต้องผ่านแบบฟอร์มก่อน แล้วก็รอติดต่อกลับค่ะ จากนั้นก็มารับตัวเล่มหนังสือที่เคาน์เตอร์ยืมคืนชั้นสามได้เลยค่ะ
อันนี้บริการนี้นะคะเหมาะกับช่วงสถานการณ์โควิดเลยนะคะ
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ
ถ้าใครไม่อยากที่จะออกนอกสถานที่ทำงานไม่อยากมาห้องสมุดไม่อยากเจอผู้คนต่างๆนะคะสามารถที่จะกรอกแบบฟอร์มการขอหนังสือผ่านบริการท่านขอมาเราจัดให้ได้นะคะ
อ่าแล้วเราสามารถกรอกแบบฟอร์มได้จากตรงไหนคะ
อันนี้ไปที่หน้าเว็บไซต์ของหอสมุดนะคะ clib dot p s u dot a c dot t h แล้วก็คลิกที่ Service ค่ะ เมนู Service นะคะ แล้วก็ไปเลือกบริการท่านขอมาเราจัดให้นะคะ พอเรากรอกแบบฟอร์มเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่ก็จะไปหาหนังสือให้นะคะ พอเจอหนังสือและเจ้าหน้าที่ก็จะโทรแจ้งนะคะ
อืม
ว่าให้มารับหนังสือได้เลยนะคะ
เป็นบริการดีๆจากเรานะคะในช่วงยุคโควิดนี้นะคะสามารถใช้บริการได้เลยค่ะ
อันนี้คือ ใช่ค่ะ เราไม่ต้องหาหนังสือเองนะคะ
ใช่ค่ะ สำหรับข่าวประชาสัมพันธ์ก็มีแค่นี้นะคะ มีคำถามประจำเดือนค่ะ คำถามประจำเดือนนะคะ ถามว่า ข้อปฏิบัติที่ลูกควรยึดปฏิบัติมีทั้งหมดกี่ข้อ
เมื่อกี้เราบอกไปแล้วนะคะ
มี ใช่ค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ ให้ตอบอย่างน้อยสามข้อค่ะ
ตอบมาสามข้อนะคะ คำถามของเรานะคะ
ขอทวนคำถามหน่อยค่ะ
ก็คือข้อปฏิบัติที่ลูกควรจะทำนะคะ
ใช่ยึดปฏิบัตินะคะ
ยึดปฏิบัติเนี่ยมีกี่ข้อนะคะ แล้วก็ให้บอกมาอย่างน้อยสามข้อว่ามีอะไรบ้าง
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ
นะคะ
เป็นคำถามง่ายๆนะคะที่อยากจะให้ทุกคนร่วมสนุกลุ้นของรางวัลกันนะคะ ส่วนของรางวัลจะเป็นอะไรนั้นนะคะ สามารถดูได้ผ่านไอคอนหน้าเว็บไซต์ห้องสมุดนะคะ ClibRadio นะคะ อยู่ข้างล่างได้เลยค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ มีอะไรติดขัดก็ต้องขออภัยท่านผู้ฟังด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เนาะ แล้วก็คิดว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังไม่น้อยก็มากนะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
ไม่มากก็น้อยนะคะ ท่านผู้ฟังค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ดีเจน้องขวัญแล้วก็ดีเจซีซ่านะคะ ขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ